มาชวนเพื่อนๆทำวุ้นครีมกาแฟทำง่ายรสชาติหอมหวานมันอร่อยมากใครที่ชอบทานวุ้นกาแฟอยู่แล้วเมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวเราจะนำวัตถุดิบส่วนแรกมาผสมกันแล้วก็พักเอาไว้ก่อนแล้วเราจะไปทำในส่วนของวุ้นนมกันในการต้มวุ้นเนี่ยเราจะใช้วุ้นผงตาโทรศัพท์ในการทำนะเป็นผงวุ้นที่เนื้อละเอียดต้มง่ายทำได้หลายเมนูเราจะต้มวุ้นนมด้วยไฟกลางค่อนเบาพอวุ้นเดือดละลายจนหมดแล้วเราจะใส่ครีมชีสเป็นส่วนผสมสุดท้ายคนให้ครีมชีสละลายปิดเตาแล้วค่อยๆเทส่วนผสมที่เราพักไว้ลงในหม้อวุ้นอย่างช้าๆขณะที่เทให้เราทำการคนตะกร้อมือไปด้วยเนื้อวุ้นจะได้ผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันในส่วนของวุ้นครีมเนี่ยเราจะเทสลับกับวุ้นกาแฟเดี๋ยววันนี้เราจะทำประมาณ5ชั้นระหว่างรอวุ้นครีมเซ็ตตัวแล้วก็ไปต้มวุ้นกาแฟกันเราจะใช้ผงกาแฟ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ500กรัมนะเพื่อนๆส่วนน้ำตาลเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดตามความชอบได้ต้มวุ้นกาแฟให้เดือดจัดแล้วก็แบ่งเทไล่ชั้นสลับกับวุ้นครีมไปเรื่อยๆสำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าวุ้นครีมเซ็ตตัวในหม้อเราสามารถนำวุ้นครีมที่เราพักไว้ไปตุ๋นในน้ำร้อนเพื่อป้องกันวุ้นเซ็ตตัวได้ห้ามนำไปอุ่นผ่านไฟโดยตรงไม่งั้นเนื้อครีมจะแข็งและไม่สวยพักวุ้นไว้ในอุณหภูมิห้องพอวุ้นเซ็ตตัวเราก็นำวุ้นมาตัดตามขนาดที่เราต้องการได้เลยวุ้นที่เราทำตัดออกมาเนื้อก็จะเนียนสวยติดกันไม่แยกชั้นรสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นกาแฟหวานมันอร่อยมากเพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองทำกันนะ